สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของคณิตศาสตร์กับ M'athema ครูหนุ่มครับ ยังอยู่ในโหมดครับ เฉลยข้อสอบในคอร์สหมูตู้ Advance โดยส่วนใหญ่ครับจะเป็นแนวข้อสอบของ MWIT กับ KVIS ในคอร์สหมูตู้ Advance แต่ถ้าเป็นข้อสอบเตรียมครับ โดยส่วนใหญ่จะไปอยู่ในคอร์สหมูตู้ Concept เลือกเรียนตามคอร์สที่อยากจะสอบได้เลยครับ มาดูกันต่อในข้อที่ สอง อันนี้เป็นแนวข้อสอบ MWIT ครับ โจทย์บอกว่าให้ x เป็นจำนวนจริง แล้วก็ไอ้ก้อนนี้ครับ เท่ากับศูนย์ ให้หาค่าของชุดนี้ เวลาเราพูดถึงสมการกำลังสามตัวแปรเดียวเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดครับ เราต้องหาคำตอบแรกให้ได้ก่อน คำตอบแรกก็คือว่า x เป็นอะไรครับ ที่เอาไปแทนแล้วผลลัพธ์มันจะเป็นศูนย์ นะ แต่เนื่องจากว่าข้อนี้ครับ มันดูค่อนข้างยากนิดนึง เพราะมันมีพวกรูทเข้ามา มีรูทเข้ามาครับ พอมีรูทเข้ามาครับ ให้ทำอย่างนี้ครับ ครูก็จะมองในชุดนี้ก่อน ชุดนี้ สี่ตัว ถ้าเรามองเนี่ย การแทนค่า x ลงไปแล้วดูว่าผลลัพธ์มันเป็นเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะมองง่ายขึ้น ในรูทเนี่ยมันมีรูทสองครับ ครูก็ลองแทน x ด้วยรูทสองเข้าไป อืม แบบนี้ ลบสองรูทสอง เอาแค่ชุดนี้ก่อน รูทแปดก็ได้สองรูทสอง รูทสองกำลังสองได้สอง สองสามเป็นหก บวกหกรูทสอง ฟึบ อ่า ปรากฏว่าเท่ากับศูนย์ครับ พอมันเท่ากับศูนย์เนี่ย เรามาดูชุดที่ครู อ่า มาร์กเป็นสีฟ้าไว้ เราสามารถที่จะเขียนชุดนี้ครับ ในรูปกำลังสามสมบูรณ์ได้ โดยใช้ค่า x จากตัวนี้ครับ ก็คือ x เท่ากับรูทสองใช่ไหม อืม มันจะต้องเท่ากับ อืม เดี๋ยว เรารู้ว่า x กำลังสามลบสามรูทสอง x กำลังสองบวกหก x ลบสองรูทสองเนี่ย เราเขียนแบบนี้ได้ เขียนให้มันอยู่ในรูปกำลังสามสมบูรณ์ก็คือจากตรงนี้ครับ หน้าลบหลังกำลังสาม หน้ากำลังสามลบสามหน้ากำลังสองหลัง บวกสามหน้าหลังกำลังสอง ลบหลังกำลังสาม เรารู้ว่า x เท่ากับรูทสองใช่ไหมครับ เราก็สามารถเขียนแบบนี้ได้เลยครับ นี่ มันก็จะออกมาตามที่ครูมาร์กไว้เลย อ่า เป็นสามหน้ากำลังสองหลังก็จะเป็นสาม x กำลังสองคูณรูทสอง สามหน้าหลังกำลังสอง แล้วก็ลบหลังกำลังสาม เห็นไหมครับว่ามันออกมาเป็น x กำลังสาม ลบสามรูทสอง x กำลังสอง บวกหก x ลบสองรูทสอง โอเค ตัวที่ครูวงกลมสีฟ้าไว้มันคือตัวนี้ มันคือตัวนี้ นี่ ครูก็เอาไปแทนได้ โจทย์เราก็จะออกมาเป็น x ลบแบบนี้ครับ ต้องเท่ากับแปด โอเค แปดมันคือสองยกกำลังสาม เราจะเห็นว่าเลขชี้กำลังมันเท่ากัน เลขชี้กำลังแสดงว่าฐานต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นเราอ้างว่า x ลบรูทสองต้องเท่ากับสอง ครูย้ายสลับกันเหตุผลครับมี คืออย่างนี้ครูจะไปสร้างสมการของตัวแปร x ขึ้นมาครับ เพื่อเอาไปแทนค่าในคำถาม อันนี้มันมี x กำลังห้าถ้าเกิดครูเลือกเขียนแบบนี้แล้วครูไปยกกำลังสองทั้งสองข้าง ค่ามันจะไม่มีติดรูทพอไม่มีติดรูทมันจะง่ายขึ้นหน้ากำลังสอง สองหน้าหลัง หลังกำลังสอง หรือสรุปได้ว่า x กำลังสองลบ สี่ x ย้ายสองมาลบครับสี่ลบสองก็เหลือสองเท่ากับศูนย์ นี่ เราได้ค่าชุดนี้ขึ้นมาเป็น ไอเดียไว้ก่อน เราได้ตรงนี้ออกมา เอาล่ะ คราวนี้ครูก็จะทำการเปลี่ยนตัวคำถามให้มีไอ้ตัวสีดำที่ครูมาร์กไว้ ครูก็จะมาเขียนแบบนี้ครับ x กำลังห้าลบสี่สิบเอ็ด x กำลังสอง ครูจะทำคำถามให้มี x กำลังสองลบ สี่ x บวกสอง x กำลังห้าครูแยกเป็น x กำลังสาม แล้วครูก็วางแทนไปเลยอ่ะ ครูแทนดื้อๆเลย เป็น x กำลังสองลบ สี่ x บวกสอง ข้างนอกเราเหลือลบ สี่สิบเอ็ด x กำลังสอง บวก สองพันสิบเจ็ด เราเราลองเอา x กำลังสามแจกเข้ามามันจะเป็น x กำลังห้า ลบ สี่ x กำลังสี่ บวก สอง x กำลังสาม ชุดหน้าครับมีการลบ สี่ x กำลังสี่ข้างนอกเราต้องบวก สี่ x กำลังสี่ มีการบวก สอง x กำลังสามข้างนอกเราต้องลบ สอง x กำลังสาม ชุดนี้ ก็คือศูนย์ได้เลย อือฮึ คือศูนย์ครับ โจทย์เราก็จะเหลือแค่นี้ครับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสี่ ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสาม ลบ สี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ กำลังสอง บวก สองพันสิบเจ็ด อ่า ครูก็จะมาจัดต่ออีกครับ ครูก็จะมาเขียนใหม่เป็นแบบนี้ ครูเขียนเป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง ข้างในก็เอาตัวเดิมมาแทนอีก x กำลังสอง x กำลังสองลบ สี่ x บวก สอง ข้างนอกเราก็จะเหลืออะไรครับ เหลือลบ สอง x กำลังสาม ลบ สี่สิบเอ็ด x กำลังสองบวก สองพันสิบเจ็ด แจกเข้าไปดูครับ อีกเช่นเดิม เป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสี่ ลบ สิบหก เอ็กซ์ กำลังสาม บวก แปด เอ็กซ์ กำลังสอง มีลบ สิบหก เอ็กซ์ กำลังสาม ข้างนอกต้องบวก สิบหก เอ็กซ์ กำลังสาม มีบวก แปด เอ็กซ์ กำลังสอง ข้างนอกลบ แปด เอ็กซ์ กำลังสอง เพื่อให้มัน balance อยู่เหมือนเดิม ชุดนี้ก็ศูนย์อีกแล้ว อ่ะ ตอนนี้เราจะเหลือแค่นี้ครับ เราจะเหลือแค่ชุดทั้งหมดนี้ รวมกันออกมา ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสาม บวก สิบหก เอ็กซ์ กำลังสาม เหลือ สิบสี่ เอ็กซ์ กำลังสาม เหลือลบ สี่สิบเก้า เอ็กซ์ กำลังสอง แล้วก็ไปบวกกับ สองพันสิบเจ็ด อ่า ครูจัดต่ออีกครับ จนกว่าจะได้คำ คำตอบ อันนี้ครูเขียนเป็น สิบสี่ เอ็กซ์ ดึงออก เปิดวงเล็บ อันนี้จะเหลือ x กำลังสอง เขียนเหมือนเดิมครับ ลบ สี่ เอ็กซ์ บวก สอง ข้างนอกเหลือ สี่สิบเก้า เอ็กซ์ กำลังสอง บวก สองพันสิบเจ็ด คูณเข้าไปดูครับ เป็น สิบสี่ เอ็กซ์ กำลังสาม ลบ หกสิบสี่ เอ็กซ์ กำลังสอง บวก ยี่สิบแปด เอ็กซ์ มีการลบ หกสิบสี่ เอ็กซ์ กำลังสอง ข้างนอกต้องบวก หกสิบสี่ เอ็กซ์ กำลังสอง บวก ยี่สิบแปด เอ็กซ์ ข้างนอกต้องลบ ยี่สิบแปด เอ็กซ์ ชุดนี้ก็เป็นศูนย์อีกแล้ว อืม เพราะว่า x กำลังสอง ลบ สี่ เอ็กซ์ บวก สอง เป็นศูนย์ สุดท้ายครับ เราจะเหลือแค่นี้ อันนี้เป็น หกสิบสี่ ไปลบ สี่สิบเก้า หกสิบสี่ หกสิบสี่ ไปลบ สี่สิบเก้า สิบห้า ครับ ได้ สิบห้า เอ็กซ์ กำลังสอง ลบยี่อืมเดี๋ยว หกสิบสี่ลบสี่สิบเก้า ใช่เหรอ หกสิบสี่ลบสี่สิบเก้า อืม แล้วก็ลบยี่สิบแปด x อ๋ออันนี้มันสิบสี่คูณสี่มันต้องเป็น โทษทีครับ มันต้องเป็น อืมครูก็ว่าแล้วเชียวห้าสิบหก x กำลังสอง โอเค อันนี้ต้องเป็นลบห้าสิบหก x กำลังสองครับลบใช่ไหมต้องบวกห้าสิบหก x กำลังสองจึบ โอเค แล้วเราก็จะเหลือแบบนี้ครับ จึบ เหลือห้าสิบหกลบสี่สิบเก้าใช่ป่ะ เหลือ เจ็ด x กำลังสอง แล้วก็ลบ ยี่สิบแปด x บวก สองพันสิบเจ็ด เรารู้ว่าก้อนนี้นะครับดูก้อนนี้ไว้ ปึ๊บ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 ดูก้อนนี้ไว้ ครูดึงเจ็ดออก เจ็ดออกเหลือ x กำลังสองลบ สี่ x อืมเห็นไหม พอเราได้แบบนี้เรารู้แล้วครับว่า x กำลังสองลบ สี่ x บวกสองเท่ากับ สอง เท่ากับศูนย์โทษที ครูก็จะได้เป็น x กำลังสองลบ สี่ x ก็จะกลายเป็นลบสอง เห็นไหมครับตรงนี้เราก็แทน x กำลังสองลบ สี่ x เราก็แทนด้วยลบสอง โทษทีครับ แล้วก็บวก สองพันสิบเจ็ด ลบสิบสี่บวก สองพันสิบเจ็ด ก็จะได้คำตอบครับ คำตอบเราก็ออกมาเป็นสองศูนย์ศูนย์สาม อืมเรียบร้อยครับข้อนี้คำตอบเราก็เป็นช้อยข้อสอง ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อที่ hard พอสมควร ก็หยิบมาให้ดูเป็นข้อที่สองครับ ในเฉลยข้อสอบ MWIT KVIS สำหรับคอร์ส หมู่ตู้ Advanced เทปหน้าดูกันต่อครับเป็นข้อที่สาม